อ่ะขอดนตรีหน่อยครับ คุณผู้ชมครับ นักล่าฝันเหล่านี้ เดินทางมาสู่จุดที่เรียกว่า ปากเหว
มันจะซึ้งอยู่แล้วพี่ อีกนิดนึง
พวกเขาทำตามความฝันมาอย่างมั่นอกมั่นใจเต็มไปด้วยกำลังใจสม่ำเสมอแต่วันนี้ ความรักที่มวลชนมีกับพวกเขา มันน้อยลงจริงๆครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
เอาเลยเอาเลย มันเลยทำให้เขาต้องมาอยู่ถึงจุดนี้และจะมีคนเดียวเท่านั้น ที่จะต้องลากกระเป๋าออกจากบ้าน เอ เอฟ ไป
ยังไม่ร้องจะไปแล้วเหรอเนี่ย
และวีที่ต้องออกจากบ้านในวีคนี้ก็คือ
วิ สิบเอ็ดค่ะ เดี๋ยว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 ทำไมนี่เราซ้อมมันไม่ใช่อย่างนี้วะพี่คนนี้